ฝันว่า
ผมฝันว่า ฝันเห็น พี่ชายผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขามาบอกให้ผมจับไก่ให้9ตัวครับ
จับไก่เก้าตัว
แต่ผมก็จับให้ได้แค่6ตัว
อ๋อเป็นความฝันที่พี่ชายที่ว่าเพิ่น
อีก4ตัวก็วิ่งหนี
เสียไปแล้ว จ้ะ
แต่ผมก็มาเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่า ผมก็ ตีเป็นตัวเลขออกมาแล้วครับ
ตีเป็นตัวเลขออกมาความฝันของลุงเก๋นี่คือฝันว่าพี่ชายที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะมาให้จับไก่เก้าตัวแต่ว่า แม่นบ่ จับได้แค่หกตัวแต่ว่าอีกสี่ตัวอันมันแล่นหนี
วิ่งหนีไป
มันแล่นหนี
จับไม่ได้
จับบ่ได้
ที่จับได้คือ6ตัวเนาะ
อันนี้พี่ชายเพิ่นเสียไปนานยังคะลุงเก๋
นานแล้วครับได้3
อ๋อ
ปีแล้วครับ
อ๋อได้3 ปีแล้วบัดนี้เพิ่นมาเข้าฝันบอกว่าให้จับไก่ปกติเพิ่นเคยมาเข้าฝันแบบว่าให้โชคแน่บ่จ้ะพี่ชายน่ะจ้ะ
ให้ครับให้
อ๋อให้มา หลายงวดอยู่บ่จ้ะที่เพิ่นให้มาตั้งแต่เพิ่นเสียไป
ให้2-3 งวดแล้วครับ
อ๋อ2-3 งวดติด วันนี้ก็ถือว่าฝันดี
งวดนี้อีก
อืม
แต่งวดนี้ผม ก็ตีเป็นเลขว่า ให้ท่านผู้ชมฟังว่า
คิดว่าเดี๋ยว
ผมคิดว่าผมก็ตีเป็นเลข965นะครับ
965คือจับไก่เก้าเนาะจ้ะ จับไก่เก้าตัวแล้วก็ จับได้แค่หกตัว พี่ชายเพิ่นที่เสียไปเพิ่นให้จับไก่เก้าตัวแล้วก็จับได้แค่หกตัวเนาะ อีกสี่ตัวมันแล่นหนีแล้วห้านี่มาจากไสคะลุง ห้านี่
ห้านี้ก็มาจากมือของเราครับ
อ๋อมือจับ
มือจับ
มือนี่ตีเป็นห้าเนาะจ้ะ
มือนี้ก็ตีเป็น5ครับ
อ๋อมือตีเป็นห้าแล้วก็ไก่เก้าตัวแล้วก็
จับได้แค่6 ตัวครับ
จับได้แค่หกตัวคือเดี๋ยวคือพี่ชายให้จับไก่เก้าตัวเนาะพี่ชายที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะให้จับไก่เก้าตัว
ครับผม
แต่ว่าจับได้แค่หกตัว อีกสี่ตัววิ่งหนีแล้วบัดนี้ลุงเพิ่นก็เลยตีเป็น
ครับ
จับมือมือเป็นห้าเนาะ
ครับผม
แล้วก็ให้จับไก่เก้าตัวแต่ว่าจับได้แค่หกตัว
ครับ
อีกสี่ตัววิ่งหนีก็คือบ่ได้แล้วเนาะสี่ตัวลุงเพิ่น
ครับ4ตัวไม่ได้แล้วครับ
จ้ะ ลุงเพิ่นก็เลยตีเป็น 965เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์ก่อนเนาะ ลงพิมพ์965 ลุงเพิ่นให้มาสามตัวเนาะ 965 เฮาก็แยกออกมานำเนาะ เป็น 96 95 แล้วก็ 65 เนาะ สำหรับตัวเลขของคุณลุงเกเนาะจ้ะ
ครับ
เพิ่นฝันว่าพี่ชายที่เสียไปแล้วเนาะ มาบอกให้จับไก่จ้ะท่านผู้ชม ซึ่งพี่ชายเพิ่นก็ได้โชคกับพี่ชายเพิ่นมาตลอดจ้ะ ซึ่งติดๆ กันที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ประมาณ 3-4 งวดติดต่อกันแล้วเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ฝันดี เพิ่นก็อยากมาแบ่งปัน FC เนาะ สำหรับความฝัน
อ้าว นะครับ
อ้าว เรียบร้อย ลงพิมพ์เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ให้ลุงเพิ่นตรวจเบิ่งดู
ใช่หรือเปล่า
อ่ะ ตรวจเบิ่งดูค่ะ ได้แม่นบ่จ้ะ สำหรับตัวเลขตัวนี้ แม่นบ่ค่ะลุง 965 เนาะ 965
นี่แหละครับเลขตัวนี้แหละครับ ที่ผมตีออกมา
จ้ะ อืม
จากไก่เก้าตัว
จ้ะ
จับได้แค่หกตัว มือก็เป็นห้านะครับ
จ้ะ 965 เนาะ แต่ว่า
เป็น965
จ้ะ 96 95 65 คือแยกออกมาให้เนาะจ้ะ แยกมาให้เพื่อ
ครับ
ตัดออกมาเป็นสองตัวให้เนาะ สำหรับความฝันของคุณลุงเกเพิ่นก็ฝันได้เฉพาะสามตัว 965 เนาะจ้ะ
หางเดียวเนาะแข็งๆนะครับ
หางเดียวแข็งๆ เม็ดเดียวแข็งๆจ้ะ
ครับผม
ก็เป็นความฝันของคุณลุงเกชาเนาะ บอกว่าพี่ชายที่เสียไปแล้วมาให้จับไก่เนาะ เนาะแหละ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณเนาะจากคุณลุงเกชาหลายๆ เนาะที่มาแบ่งปันความฝันให้กับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชม FC
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
เนาะจ้ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ